Life Max Plan แผนธุรกิจจาก Unilever Life ที่ให้คุณได้ง่าย ได้มาก ได้ชัวร์ จะดีแค่ไหนที่วันนี้คุณสามารถออกแบบชีวิตและรายได้ในแบบที่คุณต้องการ ทั้งในเรื่องอิสระของรายได้ เพื่อสร้างทุกฝันให้เป็นจริง ทั้งอิสระด้านเวลาที่คุณจะเลือกทำงานหรือพักผ่อนได้โดยไม่ต้องกังวล Unilever Life ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตด้วยความพิเศษที่เลือกได้ตั้งแต่การลงทะเบียน โดยคุณสามารถเลือกได้ 2 แบบ แบบแรกเป็นสมาชิกแบรนด์แฟนของ Unilever Life เพื่อให้คุณ Enjoy กับส่วนลดจากการซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และความงามที่มีคุณภาพในราคาสมาชิกที่ลดมากถึง 25% ทันที และจะได้มากกว่านี้ หากคุณเป็นผู้ที่มองหารายได้เสริม เพียงลงทะเบียนแบบมีผู้แนะนำธุรกิจเพื่อเป็นสมาชิกแบบ Business Partner เมื่อคุณเป็นสมาชิกแบบ Business Partner คุณจะสามารถเพลิดเพลินกับการใช้สินค้า และมุ่งหน้าสู่การสร้างรายได้เสริมได้ด้วยวิธีง่ายๆ กับรายได้เพิ่มจากโบนัส Shop and Share อีก 5% ทันทีตั้งแต่มีการสั่งซื้อสินค้าชิ้นแรก เพียงคุณให้เพื่อนลงทะเบียนเป็นสมาชิกแบบแบรนด์แฟน และเมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าจากคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับโบนัส Shop and Share มากเท่านั้นครับ และจะดีแค่ไหน หากคุณสามารถดีไซน์รายได้เสริมให้มากขึ้นได้อีก เพียงแค่คุณเริ่มวางรูปแบบทีมงานเพื่อสร้างฐานธุรกิจที่มั่นคง ด้วยการแนะนำให้เพื่อนมาทำธุรกิจ ด้วยการลงทะเบียนสมาชิกแบบ Business Partner เหมือนคุณ โดยเพื่อนของคุณจะเป็นชั้นที่ 1 และเมื่อเพื่อนชั้นที่ 1 ไปแนะนำเพื่อนต่อ เพื่อนของเพื่อนคุณก็คือชั้นที่ 2 และเมื่อเพื่อนชั้นที่ 2 ชวนกันต่อๆไป คุณก็จะมีโอกาสรับ Connection Bonus League สูงสุดถึง 4 ชั้น เพราะทุกการขยายทีมงาน แปลว่าคุณกำลังขยายการเติบโตจากยอดขาย เรียกได้ว่าเป็นการปรับตำแหน่งจาก Business Partner สู่ตำแหน่ง QSBP หลังจากที่คุณสามารถขึ้นตำแหน่ง QSBP ได้เป็นผลสำเร็จแล้ว คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงได้ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพียงคุณทำคุณสมบัติและขยายทีมงานเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่ง SBP ซึ่งมีรายได้เฉลี่ย 7,000 ถึง 20,000 บาท และจะมากขึ้นเรื่อยๆ ตามตำแหน่งที่สูงขึ้น เพื่อสร้างรายได้หลักพัน สู่รายได้หลักล้าน หรือได้มากเท่าที่คุณต้องการ แต่ยังไม่หมด เพราะรายได้ยังมีมากขึ้นสำหรับตำแหน่งผู้นำระดับสูง เรายังมีกองทุนบ้านและกองทุนขยายธุรกิจต่างประเทศสำหรับ Business Partner ที่รักษาคุณสมบัติในตำแหน่ง REBP ขึ้นไป และเพิ่มได้อีกจากการขึ้นตำแหน่งระดับ IEBP จากกองทุน World Pool เรียกได้ว่าเป็นการรับรายได้แบบเจ้าของกิจการกันเลยทีเดียว ไม่ต้องเสี่ยงการลงทุน และยังเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือหัวใจสำคัญที่ Unilever Life ดีไซน์อนาคตให้คุณเลือกรับได้ในแบบไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณจากแผนรายได้ Life Max Plan ได้ง่าย ได้มาก ได้ชัวร์ Unilever Life เปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิต